าง หวยฮานอย วันนี้วันที่ 17 เดือน 8 ปี 63 ทีเด็ดพิเศษ วันนี้ให้ 5 50 52 53 และ 56 1 10 13 18 และ 19 7 73 74 76 และ 70 วันนี้ก็ หวยฮานอยวันนี้ให้ธรรมดาไป มี 7 ถูก 74 แล้วก็ให้ 2 ก็ถูกครับ แต่พิเศษก็ มีแต่ว่าไปออกธรรมดากัน ครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับช่องใหม่ครับ ครับ